เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที เช้าวัน เช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ริมฝั่งของอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม วันนี้มีตลาดนัดไทยลาวนะครับ นะครับฝั่งนู้นฝั่งลาวฝั่งนี้ฝั่งไทยครับ โอ้ ไกลมาก ความยาวของตลาดนี่ <laughs> อันนี้มันแค่ครึ่งทางเองนะนี่ เออครึ่งทางเองนี่นะ
ยังสองจาน
มันยังเลยมันยังนี่
มันแซงน่ะ
โอ้มันแซงโอ้ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
มันเหนียวแหละ
มันสิ มันไม่ใช่เผือกนะแต่มัน
ตระกูลมันเหลี่ยมมันหยังนี่แหละตระกูลเหลี่ยม
แต่มัน โอ้เอา มาจากบ้านไหนมาจากบ้านไหนเนาะ
ฮะ มาจากบ้านด่านปากเซเมืองหนองบกเลย
บันดาลบันดาลฝั่ง
ฝั่งทางขมวนจ้ะ
ฝั่งทางขมวนฝั่งลาวเนาะ
จ้ะ
ฝั่ง ฝั่งโขงฝั่งซ้ายพุ่น
จ้ะ
โอ้จะมา จะมาดูบ่
มาตลอดมาทุกนัดจ้ะ
มาเท่านั้นจันทร์กับพระฤหัสบดี
จันทร์กับพฤหัสจ้ะ
โอ้เพิ่นเพิ่นมาหลายหลายบ่
ฮะ
มาหลายบ่หมายถึงว่าขวมยัก
มาหลายจ้ะไม่ค่าหลายค่ะทุกแขวงทุกเมืองจ้ะ ขายมันสอกมันแซงขายพวกนี้แหละพักหญ้าขาหุ่นนี่แหละ
บอกกุ้งเต้นได้สายอยู่ไหนกุ้งเต้น
เต้นมันบ่ได้นัดนี่บ่ได้กุ้งจ้ะ
เพราะว่ามันเต้นหนีไปหมดแล้ว
เต้นลงน้ำคลองแล้วขายมามันเต้นลงน้ำคลองหมด
<laughs> เออมันเต้นลงน้ำโขงแล้ว เออ
ขายมันแซงขาย
คือคือ คือกุ้ง กุ้งเต้นก็จะหายากไงเพราะว่ามันเต้นหนีหมดไปแล้ว
สัมภาษณ์ผู้อื่นนั่นแน่ผู้ที่ให้นี่จะสัมภาษณ์อะไร
บอกกะ
งามๆ
บ่ได้เรียกขี้ให้หรือว่าผู้งามดอกกะ
ไม่ค่าจ้ะ
ถือว่าเป็น เอ่อตลาดนัด สิช่วยโปรโมทเพิ่นน่ะนะให้
จ้าจ้าจ้า
เอาให้คนเพิ่นรู้จัก
ก็มีของธรรมชาตินี่แหละมีเผือกมีมันมีเพียงนี่แหละแต่มันก็ของอันนี้ก็บ่ได้มีผิดกฎหมายดอกแต่เพิ่นหักบางอย่างเพิ่นก็บ่ให้เอาคืน
เอ่อเพราะว่าเขามีข้อจำกัดอยู่
จ้ามีข้อจำกัด
เอ่อแต่ของกินของหยังกับพอได้กันอยู่
ได้อยู่จ้า
เออโอเคโอเคโอเค
ปูปลาหน้าเหนียวเปียกกบ
เออ อันนี้เนาะมัน มันแซงเนาะอันนี้เนาะ อันนี้คือเขาเป็นหนึ่งแล้วบ่เขา
ฮะ โตลูกปาดกินเลยค่ะ
โอ้
ปาด
บ่บ่สิให้เบิ่งแนะนำเพราะว่า
จ้ามันเซง
ค่อย ค่อยบ่ทันกินดอกเพราะว่าอันนั้นน่ะ
มันเซงมันนี่ก็ได้
เจ๊ๆเบิ่งหยังให้เพิ่นเห็นละ เอาได้แล้วได้แล้วมันแซงมันแซง
มันแซงเด้อมันแซงภาษาลาวน่ะมันแซงภาษาไทยบ่ฮู้คือกันเด้อ
อ่า คอยก็เว้าภาษาลาวได้ฟังผู้ไทยได้ เว้า เว้า
ใส
เว้าภาษาผู้ไทยก็ได้
พ่อข่อยคนเรนูพ่อข่อย
พุ่นน่ะเพิ่นไปเอาเมียอยู่ฝั่งพุ่นบ่ โอ้
เอาเมียไปเอาเมียพุ่นเลยเอาแม่ข่อยนะ
เออแม่นอยู่ดอก
สมัยตะกี้
เอออ่าโอเคโอเคมาเด้อโอเคครับผมขอบ ขอบขอขอบใจ เออโดยโดย นี่ก็มา จะบอกว่า มาสุดก็ไม่ใช่ยังไม่สุด ยังไม่สุดเพราะว่ามาสุดตรงเอ่อ ที่นั่งริม ริมฝั่งของริมเขื่อนเฉยๆแต่ว่าตลาดนี่ยังมีอยู่ <laughs> ตลาดยังมีอยู่ริมริมริมถนนอยู่ <laughs> รถห้ามผ่านเด้อมือนี่รถห้ามผ่านเด้อเออ ผ่านได้ตอนที่ตลาดยังไม่ตั้งแล้วก็ผ่านได้อีกตอนหนึ่งตอนตลาด ตลาดวายแล้วผ่านได้อยู่ คุณน่ะกินดีกินรอพวกนี้ มันจะอึดครับพี่น้องครับมานี่ไม่อดตายแน่นอนเออ อุดมสมบูรณ์ครับ อุดมสมบูรณ์อีดี เบิ่งแล้ว กบไปแล้วกบเจ้าฮะมันจะลงโขงแล้วหันโอ้ยกบกระโดดขึ้น
บ่หายัง
โอ้ คุณน่ะกินดีกินรอกันนี่มาเลย คุณน่ะ อุ้ย ไปทอดกิน ไปทอด หรือเอาไปคั่วใส่อัน เกลือก็ได้เนาะเค็มเค็ม เค็มเค็มมันมัน
จะน่ะมันเบิดได้บ่ได้กินได้
โอ้ยอันนี้โปรตีนสูงเนี่ยพี่น้อง เห็นเวลากบเพิ่นเกือบโดดลงของแล้วเพิ่นไล่คุบเอาอยู่เมื่อกี้เนี่ย เออ โอ้คือใส่หมวกงามแท้
โอ้ยงามก็งามตัวเนาะ
งามเลยเนาะอุ้ยหมวก งอบเนาะเขาเอิ้นงอบเนาะ เออก็เอิ้นงอบทั้งอัน
คนลาว
เออคนลาวเขาเอิ้นงอบ จริงๆก็งอบฮะละ <laughs> หมวกนี่
โอ้ยงามก็งามแต่บาดนี้
หมวกนี่ เราหันเราหันไปทางไหนก็ได้เพราะมันเป็นกลมๆ
โดย
แม่นบ่ล่ะโดย
แม่นแม่นแม่น
แม่มันหันไปทางไหนก็ได้มันคือคือมันมันคือเก่าเพราะว่าอันบัดยาม เพิ่นเมาได้สาเพิ่นก็ใส่ทางทางใดก็ได้ก็บ่ผิด ใส่ทั้งหมด
แม่นแล้ว
เออเพราะว่าคันหมวกมีอันนี้ ใส่เป้ยซ้ายเป้ยขวาเขาก็ฮู้อีก
คนเมามันก็นั่นแหละ
นั่นแหละ
ธรรมดาคนเมาเนาะ
เออ
ก็ว่าแต่ตัวงามเรื่อย
เจ้าอยู่บ้านหนองบกหรือบ่
ฝั่งลาวบ้านดงพังเผา
ยังก็
บ้านดงพังเผาเมืองหนองบกแขวงคำม่วน
เมืองแข่งกันเมืองบ้านดงเมือง
บ้านดงพังเผา
เมืองเผา
เมืองหนองบก
เมืองหนองบก
แขวงคำม่วนเอ้ย
แขวงคำม่วน โอ้โดยโดยโดยอ่าอ่าขอขอบใจ อ่า ปิ่นมาเนี่ยปิ่นมาเนี่ยอวย
แน่น่ะนะ
เอออวนแม่ปิ่นเนี่ยปิ่นเนี่ยปิ่นหน้ามาเนี่ย
แลม ปิ้นมาหากอกแน่น่ะนะขายอันนั้นเฮ็ดนั่น
โอ้ขายเห็ด
เออขายเฮ็ดบด
ขายเห็ดขายเห็ดหมดตอนตอนนี้ เห็ดหมด
เฮ็ดบด
หมดแล้ว
บดแล้ว
บ่มีแล้ว
บ่มีแล้ว
เออเห็ดหมด
ยัง
ฮะ
เออเฮ็ดเบิดแล้วยังแต่ฮัก
เออ กุ้ง กุ้งเต้นก็ขาย
เต้นก็ขาย
แต่ว่ามันเต้นหนีไปหมดแล้ว
หนีไปเบิด
เออบ่มันบ่ยังแล้วกุ้งค่ะ
บ่ยัง
เออ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นอันขายกบอ่ะกบก็กระโดดไล่คุกกบอยู่เกือบไปลงโขงไปละ <laughs> เอาไปไปไปซะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดอื่นก่อนพี่พี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้เรากองก้น <laughs> อ่าบ่บ่บ่ขออนุญาตขอพูดอะไรขอโทษเด้อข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 อบใจ
มันโลไป
อ๋อเอามาแลกแล้วก็ตื่มเงินเนี่ยจังหน่อยนึง อันนี้เป็นยังนี่ขิงบ่อยหรือจังได ฮะ ขิงบ่อยล่ะ ฮะ ยังก็ โอกระชายอ๋อแล้วนี่เลยสะ กะหญิง <laughs> อ๋ออยู่บ้านธาตุอยู่ธาตุธาตุนี่บ่ อ๋อมาเรามาซอยนี่ขายของ ต้าอ๋ออ่า โอเค ร้านนี้ขายอันน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกแมงดา ปลาย่าง แม่แม่ยังนี่ โอ้พุ่นอ่ะ พี่น้องเอ้ย กินเนี่ยเผ็ดแน่นอน เผ็ดแน่นอน อ่าอร่อยอร่อยแล้วก็เผ็ด เผ็ด เผ็ดถึกใจครับ อย่าเอาไปหยอดตาเด้อพี่น้องเด้อบ่เพิ่นบ่ให้หยอดตาเด้อให้เอาเข้าปากจังสิแซ่บเอออย่าเอาไปหยอดตาอย่าเอาไปหยอดหู น้ำพริกแม่วิไล มาจากบ้านไหนมาจากบ้านไหน
เรนูค่ะ
เรณูนครถิ่นนี้ช่างมีมนต์คลัง ได้พบคนงาม ดังเหมือนต้องมนแน่นิ่ง
ได้ได้จะคุกค่ะ
โอ้โหนะเปิดเอา เอาอย่างใส่เอาอย่างใส่
แมงดาค่ะ
แมงดาใส่เลยสดๆเลย
แมงดาเป็นสดๆแมงดาแท้ค่ะ
แมงดาแท้ๆนะ
ค่ะแมงดาแท้ค่ะ
แมงดาแท้นะครับแมงดาก็แมงดาจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนไม่ใช่ตัวตัวปลอม อยู่อันไดโนอยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหน
อยู่ดงย่างชินค่ะ
โอ้ก็ว่าแล้ว ใกล้บ้านคู่กล้วยนั่นบ่
น้องย่างชินเรนูนี่ค่ะ
เออน้องในช่วงกับบ้านคู่กล้วยก็อยู่ เออคู่คู่กล้วยเพิ่นมาสอนอยู่ธาตุพนมมาละ
ค่ะอ๋อเพิ่นค่ะนี้เพิ่นรู้จัก
แม่น ยังไปยังมาฮอด โรงแรมผาสุแล้วบัน โอ้ยัง ไกลเติบมันไปอีกไกลเติบอยู่เนี่ยนะ นี่ครับ เดินเลาะฝั่งโขง ขึ้นมาจากทางทิศใต้ ตรงโน้นทางไอ้ ตรงวัด วัดหัวเวียงรังสีเนาะ เออวัดหัวเวียงรังสีที่ว่าด่านพรมแดนจุดผ่อนปลนเนาะจุดผ่อนปลนเพิ่นเลาะ ตามที่ฝั่งโขงขึ้นมา ขึ้นไปทางเหนือนะ จากทิศใต้ไปทิศเหนือ แล้วก็นี่แม่น้ำโขงอยู่ทางขวามือเรานี่เห็นกันชัดๆเลย นี่ ทิศเหนือ ไล่ไปทิศใต้ทางโน้น ฝั่งซ้ายคือลาวฝั่งขวาคือไทย นะ โอ้ย บรรยากาศ ดีมากครับพี่น้องครับเออตอนนี้กำลัง กำลังเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเออกำลังเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว ออกพรรษาแล้วหลังไหลเรือไฟแล้ว อันนี้
ต้นเมียข่อย
โอ้ หนัง หนังควาย หนังควายเด้อหนังควายคือหมายถึงว่าหนังควายควายนะหนังมาดิ เออ นี่นะฮะขออนุญาตเพิ่นเด้อบัดนี้ เจ้าครัวมาจากฟังพุ่นบ่ โอ้แม่นอยู่ดอก โอ้ เป็นตาแซ่บเด้เอาไปย่าง กินหอยเขาย่างกินหนังเขาหมดยำบัก อันยำบ่หลัน <laughs> โอ้นี่พ่วงกระบาดพ่วง พวกเรานั่นเองโอ้แต่ว่าข่อยแขวข่อยลำบากแล้วข่อยยากอยู่ โอ้สามพันกีบบ่ กีบเงินเงินเงินฟังพูดจะจะกีบ สามบาท <laughs> สามบาทคือยี่สิบบาทนะครับพี่น้องครับเออยี่สิบบาทเท่านั้นเอง เออนั่นแหละโอเคเพิ่นก็มาโอ้ยแต่ว่า เบิ่งแล้วก็ พุ่นน่ะไปอีกไกลอยู่อันนี้เพิ่นขายกระติบ กระติบข้าว อ่า บางคนอะไปออกเสียงว่ากระติบกระติบจริงๆมันไม่ใช่เขาเรียกกระติบ เอ่อคันภาษาลาวภาษาไทยเอิ้นกระติบคือกัน กระติบ กระติบถ้าภาษาไทยต้องเรียกว่ากระติบ บางคนไปเขียนว่ากระติบกระติบกระติบไม่ใช่ไม่ไม่ใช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 ่ อ่ะ มาช่องเบิ่งเนาะเออมาจอบเบิ่ง้
โอ ยกระจกน่ะเปลี่ยนนะ
โอ้บ่ มาไหลเบิ่งเอานะ <laughs> โอเคโอเค จากที่ผมคาดการณ์ว่า มันยาวหนึ่งกิโลเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ย <laughs> ผมเดินมายังไม่สุดเลย ผมคิดว่ามันถึงแค่ตรงที่ผมเดินมาตรงเอ่อที่นั่งตรงสันเขื่อนนู้น ตรงนี้ที่นั่งริมแม่น้ำโขงมันไม่ใช่แล้วครับ ไปอีกไกล ไปไกลมาก เออไกลมากๆตอนนี้ ผมก็ต้อง โอ้ไกลมากไปไกลอยู่ แต่ว่าอืมเอายังไงค่อยว่ากัน ตอนนี้จะขอเดิน กลับจากทิศเหนือลงไปทิศใต้แล้วฮะเลาะฝั่งโขงกลับลงไปแล้วครับ <laughs> เอาเอาพอประมาณจงไว้สักก่อนเผื่อครั้งหน้ามาก็ค่อยมาเริ่มจากเหนือไปใต้ตอนนี้เดินมาจากใต้มาเหนือยักแต่ยังไม่สุดเหนือนะนี่ แม่น้ำโขงอยู่ฝั่งซ้ายแล้วบ้านเนี่ยเออเดินลงจากฝั่งนี้ทิศเหนือที่เราจะต้องเดินลงไปนี่ เลาะลงไปตามฝั่งโขงให้แม่น้ำโขงอยู่ทางซ้ายมือเออ แล้วก็เลาะลงไป นะ จากทิศเหนือเดินลงไปทิศใต้นะครับนี่แบบนี้ครับนี่เหนือนะเหนือลงไปใต้แล้วครับบัดนี้ เพราะว่าดูแล้ว มันยังยังยังไปอีกไกล ยังไปอีกไกลเติบอยู่ เอ่อเพราะว่าร่างกายไม่ไหวละ <laughs> โอ้ก็เลยต้องต้องขอเดินกลับ ลงไปเลาะฝั่งโขงลงไปแล้วบัดนี้ นี่แหละ ตอนแรกที่คาดว่าผมก็คิดว่า จากโน้นนะจากหน้า จากหน้าวัดหัวเวียงรังสีนะที่ตรงท่าด่านนะ จากที่ใต้ขึ้นมาที่เหนือนะผมนึกว่ามาถึงแค่ตรงนี้ที่ผมคาดการไว้ประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยยังมันไม่ใช่แล้วป่ะเนี่ย ผม ผมผมว่าหนึ่งกิโลอาจจะขาดนิดหน่อยหรือเกินนิดหน่อยแต่ตรงนี้มันไม่ใช่เกินนิดหน่อยแล้วมันเกินมันเกินเยอะเลย <laughs> ปลาอย่างนี้คือโตไงแท้ ปลา ปลาโจก สโลโอจอจานกอไก่ปลาโจกเออโจก น้ำโขง อุ้ยคั่วสดๆเลย เออ คำว่าคั่วคือหมายถึงว่าเออชำแหละเอาไส้เอาขี้มันออกเออเขาเอิ้นคั่ว คั่วปลาเนี่ยกำลังคั่วปลาเลยเนี่ย เออโอ้ นั่นแหละ มีหมดครับพี่น้องครับ หลายอย่างเนาะ โอ้นี่ขายจังไรขายกิโลจังหวัดหรือว่าขายเป็นโตเลยป่ะ โลละร้อยห้าสิบโอ้ก็ มันหนักจากโลก็เอาไปสั่งเลย เออกับคุณนวลตามนั้นเลย คุณน่ะ คุณน่ะโอ้ ปลาโจก อ้าว ข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำ แต่ว่าถ้า ถ้าภาษาพื้นบ้านก็ข้าวกำ เออข้าวกำอันนั้นปลาแดก ปลาแดกคือปลาร้า เออคำว่าปลาแดกเนี่ยไม่ไม่ได้หมายถึงว่า
มันแดกลงไห
เออปลาแดกลงไหเขาเอามือแดกแดกดันลงไปเออมันมาจากคำว่าแดกดันลงไป โอเคโอเค ปลาแดกในภาษาอีสานก็คือแดกดันลงไปนะครับไม่ใช่ แดก ที่แปลว่ากิน เออไม่ใช่งั้น คือเขาเวลาเขายัดลงไห มันจะเอาเยอะๆแน่นๆเนี่ยเขาจะเอาเอามือเนี่ยดัน แดกดันลงไป อืม อันนี้มันเป็นสั้น
ทางใบพัดตัวนั้น
เออ
โอ้เหรียญก็เก่าเลยตัวนี้เนาะ
กับกับกับ
เหรียญพระธาตุนี่บ่
เหรียญบ่แล้วมันเหรียญหลายเหรียญบ่แม่นเหรียญแต่พระธาตุอย่างเดียว
โอ้ เจ้าอยู่บ้านใดพ่อใหญ่
อยู่หน้าธาตุนี่ละใกล้ๆนี่แหละครับ
อ๋ออยู่แถวบ้านลักเสลาเนี่ยบ่ใกล้ๆเนี่ยบ่
ครับใกล้ๆนี่ใกล้กันนี่แหละนี่
อ๋อ โอเคโอเค
พระเครื่องพระเครื่อง
พระเครื่องเนาะ
ครับพระเครื่อง
พระเครื่อง
นี่
ครับครับครับพ่อใหญ่
พระโบราณ ช่องไหนนอนี่นอ
อ่า โอ้
ยูทูบเบอร์ช่องไหนนอ
ช่องไหนมัน มันตั้งชื่อช่องแล้วย่านแบบว่าแต่ก่อนมันเฮ็ดช่องเกี่ยวกับฟุตบอลนะ
โอ
มันก็เลย
วันนี้มาเปลี่ยนบ่คนน่ะ
นะ
เปลี่ยนช่องบ่
เปลี่ยนช่องคือฟุตบอลก็มีอยู่ ฟุตฟุตบอลก็ยังเฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่มช่องขึ้นมาอีกช่องช่องหนึ่ง
อ๋อเฮ็
เออ
ดมาหลายปีแล้ว
ที่มันอาทิตย์แล้วคอยเพราะคอย เอ่อยังก็ แต่ก่อนไปไปไทยฟุตบอลโลกของฟีฟ่าบ่เด้
โอ
ฟุตบอลโลก
้เก่งเนาะ
ฟุตซอลโลกนะ
โอ้ลงไป
เอ
เออเขาติดตามมือว่าเลยเนาะ
อ ครับ จักหน่อยหนึงอยู่บ่ได้หลายหรอกพอได้อยู่พอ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 ได้นี่หมายถึงว่าพอได้คนติดตาม
เออเขาได้ติดตาม
อันอันนั้นกันได้แน่
เออ
ซุปเปอร์ลาวก็ดีอันคนติดตามหลายพวกอันพวกเห็นลาว
เอาสัมภาษณ์อะไรได้นี่ไม่ยื่นให้เว้าได้นี่
เอ่อพวกเฮ็ดไทยลาวนะครับเห็นเขาว่าติดตามดี พวกพวกเราอันเฮ็ดทูยูเปอร์เขานะ
อันนี้หากำเฮ็ดอันจริงๆจังนี่ละ
ครับ
อันนี้ที่ยื่นไปนี่ไม่นี่มันดูดเสียงดีอยู่นี่
บ่โอ้เสียงครับ
มันมันดูดเสียงมันมันมัน คุณภาพมันดีอยู่ไม้ตัวนี้ฮะ
โอ้
เป็นไม้ลอย
ไม่ลอย
เออแต่ ตัวรับมันเสียบมัน ตัวรับมันเสียบติดกับมันโทรศัพท์นี่ เอออัน
อ๋อ
อันนี้ตัวส่งอันเนี้ย
เออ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 ตัวส่ง
เออ มันบ่ต้องเอาไปจ่อปากก็ได้เอาซ้ำนี่ก็ได้นี่
เออเออดูดดีเนาะครับ
เออถ้าใครอยากจะทำนะฮะ
ชัดเจน
ผมช่วยแนะนำให้ได้ เออบ่คิดเงินบ่คิดตังค์มาได้ด้วยเป็นวิทยาทานเป็นวิทยาทานให้ความรู้
ยูทูบ
การให้ความรู้ก็คือ เป็นการ เป็นมันเป็นทานอย่างหนึ่ง
เออ
วิทยาทานเขาเออนะ
ให้ความรู้มันเชียว
เออวิทยาทานเนี่ยคือ วิทยาคือความรู้ทานก็คือการให้ทานโดยให้ความรู้ เออเสีย เออเจ้าอยู่ฟังนี่อ๋อเจ้าอยู่บ้านอยู่
ใกล้นี่ล่ะ
อยู่ท่าเนี่ยเนาะ ครับครับ ครับครับขอบคุณอะไรครับพ่อใหญ่ครับ อันนี้เขาเอิ้นปลาหยังเกาะ
ปลาดอกแก้ว
ปลาดอกแก้วเอ้ามันบ่แม่นปลาซิวบ่ข่อยนึกว่าปลาซิว
บ่แม่น
โอ้เจ้ามาจากฝั่งพุ่นบ่
แม่นแหละของลาว
เมืองเมืองเมืองใด
เมืองท่าแขก
เมืองท่าแขกเลย อุ้ยก็มาไกลตัวเนี่ย ขวมอยู่นครพนมพุ่นน่ะ
ความยุทธาสเนี่ยนะ
เออขวมอยู่โอ้ โอ้
ขี่รถยนต์มาเลยข้าม
โอ้เจ้ารอลงมาบ่ โอ้อ่าขอขอบใจเด้อ มีหยังนี่มีไง ไข่มดแดง มดแดงน้อยบ่จังได โอ้มันมันบ่นี่ ปาด คือสิคักแท้เนาะ โอ้ยไข่ลูกก็มี ไข่ลูกไข่ลูก อืม ส้มตีนวัว ส้มตีนวัว โอ้ย โอ้ นี่ถุงห้าสิบนี่ถุงยี่สิบ โอ้ยกับแก้มได้สบายเลยพี่น้องเอ้ย อืม เจ้าอยู่บ้านไหนล่ะ เออเป็นคนอยู่ธาตุพนมนี่บ่อ๋ออยู่ธาตุเนาะ โอเคโอเค น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวปั่น อืม
มันบ่รู้เนี่ยนะ
น้ำมะพร้าวปั่น
พออย่าว่ามันบ่รู้มันบ่ได้กำไร นั่นแหละ บ่รู้แต่ว่ามันบ่ได้ มันมากเน้นจะเอาลูกค้าก่อนละนะ นี่แท้มันง่ายตรงที่สามสวยร้อย เอาหลายกันเอาหลายร้อยกัน
เอาคนนี้เรียกว่าเป็นคนปั่นจริงๆมันใส่มะพร้าวปั่นบ่ โอ้ น้ำมะพร้าวปั่นนะ
เออบ่ได้ใส่คนฟังใส่บักข้าว
ไม่ได้ใช่คนปั่นใส่มะพร้าวปั่นนะครับ
ใส่
นี่ครับมะพร้าวก็มะพร้าวจริงๆนะ
ไปส่งก็ได้บ่
คนที่อยู่ข้างหน้านี่ก็คือคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะ
หน้าด้าน
ไม่ใช่ เอ ไอ นะ
ส่งก็ได้อยู่
คน
พ่อใหญ่ว่างอยู่บ่
เออบดแม่น เอ ไอ เด้อแม่น้ำโขงก็แม่น้ำโขงจริงๆครับพี่น้องครับ
ส่งอันนี้ว่ามันบ่ไหว
ราดหน้ากระเพาะปลาก็มีด้วยครับ ถ้าไม่มีเงินสดก็สแกนจ่ายได้ครับนี่บ่ยากนะ
สามสิบบาททุกอย่าง
สามสิบบาททุกอย่าง มาแวะ ไม่ต้องห่วงว่าจะอดตายครับพี่น้องครับนี่ นี่เพิ่นไทยทาสไทยทาสมันบ่ ไทยทาสพนมบ่
อยู่กุลุคุค่ะ
อยู่บ้านใดก็
กุลุคุจ้ะ
กุลูคุ โอ้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
ค่ายพยอดค่ะ
ค่ายพยอดเมืองขวาง
จ้า
โอ้อยู่นครพนมพุ่นน่ะ เออค่ายพยอดเมืองขวาง นครพนม มาไกลตัวเนี่ย
ไกลจ้า
มาทางปาปากบ่
ค่ะ
รัดรัดรัดก็มาทางปาปากนี่นะ
ปากน้องฮีมานี่
ปาปากหนองฮี
มาเรนู
มาเรโนแล้วก็มานี่เลยเนาะโอ้โอเค ได้ได้ มาซื้อมาหาเด้อพี่น้องเอ้ยไม่ยาก สามสิบบาทนี่ขายราคาแบบถูกมากเลยนะเออดูดิมันมีที่ไหน ขายนะ มีอยู่ที่อื่นก็มีแต่ว่าที่นี่ก็มีอ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเคืองถ้าเกิดว่าที่บ้านผมก็มีอย่างที่นะอ่าหมายว่า มันก็ มีที่อื่นแต่ว่าก็ บางแห่งก็ มีราคาแบบนี้แต่ถ้ามา ตลาด นัดไทยลาววันจันทร์กับวันพฤหัสบดีเนี่ย ที่ท่าพนมนี่อยู่ริมฝั่งโขงเลยพี่น้องเนาะ เอาไปนั่งกินริมฝั่งโขงเลยบรรยากาศชิวๆเลยเนี่ยโอ้มีแต่คนทำเพจโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเอาให้เสียให้ ตอนนี้เดินมาถึง <laughs> ใกล้จะถึงตรงท่าด่าน ข้างหน้าเนี่ย ด่าน ด่านของทางราชการนะ ด่านตรวจคนเข้าเมืองอำเภอท่าพนมหรือว่า ท่าพนม immigration นะ Go to now how about um ห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณสักห้าสิบเมตรไม่ไกลไม่ไกลแล้วก็ ตรงข้ามยิงยังก็เป็นวัดหัวเวียงรังสีนะครับวัดหัวเวียงรังสีอยู่ฝั่งขวามือทางซ้ายมือเป็นด่านแล้วก็ลง เอ่อเรือข้าม ข้ามฝั่งนะลงเรือข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งสปปลาวได้เลย นี่ฮะ หันกล้องมาทางซ้ายมือก็จะเป็น แม่น้ำโขง นะฮะ ที่ท่านเห็นฝั่งโน้นตลิ่งฝั่งโน้นคือสปปลาวครับ